นายพิชัย นริพทะพันธุ์ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์เป็นประธานเปิดงานจำหน่ายสินค้าราคาประหยัดภายใต้โครงการชูใจวัยเก๋าโดยมีนางสาวธีรรัตน์ สำเร็จวาณิชย์ รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทย นายคุณากร ปรีชาชนะชัย ที่ปรึกษารัฐมนตรีว่าการกระทรวง นายจิรวัฒน์ อรัญญกานนท์ เลขานุการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ นายวิทยากร มณีเนตร อธิบดีกรมการค้าภายใน ผู้บริหารกระทรวงพาณิชย์ ผู้แทนภาครัฐและเอกชนเข้าร่วม ณ บริเวณสนามฟุตบอลเคหะชุมชนร่มเกล้า เขตลาดกระบังกรุงเทพมหานคร ซึ่งในพื้นที่นั้นมีผู้อยู่อาศัยกว่า หนึ่งหมื่น หลังคาเรือน นำสินค้าราคาประหยัดกว่า หนึ่งพัน รายการ มาลดสูงสุดถึง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ กว่า สองร้อย คูหา ระหว่างวันที่ สิบเอ็ดถึงสิบสี่ กุมภาพันธ์นี้ เพื่อต่อยอดโครงการเงินหมื่นเฟสสองของรัฐบาลด้วย
ครับตามที่พระท่านนายกรัฐมนตรีแพทองธารชินวัตรนะครับท่านได้แจกเงินหมื่นสำหรับผู้สูงอายุสามล้านคนนะครับทางกระทรวงพาณิชย์เองเราก็ดำเนินนโยบายสืบเนื่องมาต่อจากท่านนายกนะครับโดยการ ทำโครงการชูใจวัยเก๋าเนี่ยนะครับโดยที่ขายสินค้าในราคาถูกนะครับให้กับผู้ผู้สูงอายุนะครับสินค้าก็จะประกอบด้วยอาหารบ้างของใช้บ้างเครื่องซักผ้าไอของซักใช้สะอาดความสะอาดบ้างอันนี้ก็เป็นเรื่องที่เราอยากเห็นว่าเงินหมื่นของผู้สูงอายุเนี่ยจะกลายเป็นหมื่นสองหมื่นสามหมื่นสี่นะครับเพราะว่าจะซื้อสินค้าได้ในราคาที่ถูกลงเราทำทั้งทั่วประเทศนะครับ ไม่ใช่เฉพาะในที่นี่ที่เดียวแต่ก็จะมีการจัดที่นี่แล้วก็จัดที่ลำพูนนะครับแล้วมีจะอาจจะจัดที่ภูเก็ตนะฮะแล้วอาจจะจะอาจจะมีจัดที่สุรินทร์ด้วยนะครับอันนี้ก็จะเป็นที่ขยายไปแต่ว่าในตามห้างร้านต่างๆก็มีเรื่องนี้นะครับจะมีวันนี้เราก็มีการจัดลดราคาสูงสุดถึง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็จะมีมีทั้งหมดสองร้อยกว่าบูธนะครับที่เดินเดินดูเห็นผู้สูงอายุค่อนข้างดีใจกันนะครับบางคนซื้อไข่มาตั้ง สี่ห้า โหลนะครับบอกว่าที่บ้านคนเยอะอะไรเงี้ยนะครับก็ดีใจครับการลดรายจ่ายเพิ่มรายได้ขยายโอกาสเนี่ยเป็นนโยบายหลักของรัฐบาลที่อยากเห็นอย่างนั้นนะครับก็อยากเห็นว่าเออเรากระทรวงพาณิชย์เราทำเรื่องอย่างนี้เรื่อยๆครับเห็นอะไรก็ตามที่เป็นประโยชน์กับประชาชนนะครับเนื่องจากว่าภาวะเศรษฐกิจหลายๆปีนี้นะครับตั้งแต่เลือกตั้งก่อนเลือกตั้งมาเป็นสิบปีเนี่ยมันไม่ค่อยดีจะทำยังไงที่ให้ประชาชนมีความสุขบ้างนะครับซื้อของได้ในราคาถูกบ้างประหยัดประหยัดค่าใช้จ่ายลงได้บ้างขณะเดียวกันเราก็ต้องเร่งในการทำเศรษฐกิจให้ดีขึ้นนะครับการที่กระทรวงพาณิชย์เราก็ไปเดินทางไปหลายๆประเทศเพื่อไปเจรจาเขตการค้าเสรีเอ่ยไปเจรจาการค้าต่างๆเอ่ยก็เพื่อให้ให้มีการค้าการลงทุนเข้ามาเยอะๆอันนี้เป็นเรื่องหลักนะครับคือทำทั้งทั้งบนทั้งล่างทั้งในประเทศทั้งต่างประเทศนะฮะทำทุกอย่างให้มันได้ได้ประโยชน์สูงสุดนะฮะประเทศวันนี้เองก็ได้เกียรติจากท่านธีรรัตน์สำเร็จวานิชนะครับมาท่านเองท่านรัฐมนตรีท่านก็เป็นเจ้าถิ่นแถวนี้นะครับก็ได้ท่านมาช่วยดูแลความเรียบร้อยนะครับก็ ประชาชนในบริเวณนี้ก็ดีใจกันนะครับที่ที่ที่ทราบมาทั้งได้ได้ยินเสียงเฮเฮไหมฮะก่อนหน้านี้ก็รู้สึกว่าดีใจนะครับครับผมครับจริงจริงจริงทั้งทั้งรวมทั้งหมดเนี่ยเราจะกระตุ้นได้ถึงหมื่นล้านเลยนะครับที่ที่เราหมายถึงว่าทั้งโครงการนะครับแต่ที่นี่ประมาณสักสิบล้านนะที่เราจะคิดว่าลดค่าใช้จ่ายของประชาชนได้นะครับอย่างต่ำนะครับก็อาจจะมากกว่านั้นนะครับเห็นแป๊บเดียวบางที่ไม่ทันไรแล้วก็ขายของหมดแล้วต้องโทรไปเรียกให้เขามาเอาของมาเพิ่มนะครับก็ดีใจครับดีใจ